เสาชิงช้านี่ก็เป็นแบบ โอ้โห แบบหลายร้อยปีแล้วเนาะ อยู่มาสิ เป็นเหล็กบ่ เป็นเหล็กละมั้งเนาะ มีตัวน็อตนี่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าดั้งเดิมเป็นแบบซี้เลย หรือว่าเพิ่นเพิ่งมาบำรุงรักษา หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่า คือแต่ก่อนนี่บ่อนนี้สิเป็นคุกเก่าเนาะ และเพิ่นก็สิมีป้อมปราการไปสิหลายๆ ป้อมเลย สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานาเนาะ ตอนนี้บ่าวนากำลังจะเดินไปที่เสาชิงช้าเนาะ บ่าวนารู้สึกว่าแถวนี้สิขายตั้งแต่พวกพระพุทธรูปต่างๆ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นแถวใดแถวนี้เนาะ น่าจะเป็นตรอกตอกไข่บ่ ตอนนี้บ่าวนาจะพาทุกคน บ่าวนาย่างมาตั้งแต่แถวถนนราชดำเนินกลางนะพี่น้อง แถว ครับ อย่างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะ บ่าวนาก็ย่างมาเรื่อยๆ นะเนาะ มื้อนี้มาย่างเลาะเล่นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง แถวนี้ขายเกี่ยวกับเครื่องพระต่างๆ นะเนาะ ตอนนี้บ่าวนาสิย่างไปที่เสาชิงช้าเนาะ เห็นเลยพี่น้องใกล้ๆ เลย ว้าว นี่เสาชิงช้า สวยงามจริงๆ เลยเนาะ นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งของประเทศไทยเนาะ เสาชิงช้าที่แบบว่าคนมักมาเที่ยวเนาะ คนมักมาเที่ยวหลายเนาะ เพราะเป็นสถานที่ที่โด่งดังเด้พี่น้อง แถวนั้นเห็นบ่ แถวนี้ซอกนี้มีแต่คนขายผ้าเนาะ ขายผ้าขายหยังนี่เต็มหมดเลยเนาะ โอ้ แถวนี้เขาเรียกว่าบำรุงเมืองเนาะ ถนนบำรุงเมืองเนาะ ไป ให้เขามาทางนี้ เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เสาชิงช้านะ นี่ เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งเนาะ เนาะ ฝั่งตรงข้ามเป็นเสาชิงช้าเนาะ เสาชิงช้า อันนี้ลูก มานี่ ระวังรถ ระวังรถ เสาชิงช้านะครับ ไปเดินเดิน เดินข้าม เดินข้าม
รถ
เดินเร็วๆ นี่ครับผม เราอยู่ที่เสาชิงช้านะครับ นี่เราอยู่ที่เสาชิงช้าตรงนั้นนะ ทางนั้นก็สิเป็นวัดสุทัศน์เนาะ อันนี้ก็เป็นเสาชิงช้าเนาะ นี่ก็เป็น บ่น่าจำบ่ได้ เป็นเกี่ยวกับกรุงเทพฯ นะพี่น้อง ที่ว่าการกรุงเทพมหานครหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะทางนี้เนาะ อันนี้พี่น้อง เสาชิงช้า เสาชิงช้านี่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นเป็นแบบว่า มีคนมาโฮนเด้พี่น้อง มาโฮนแบบคล้ายกับแบบเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์หรือหยังต่างๆ แหละ บ่าวนาเคยศึกษามาอยู่นิดนึงเนาะเนาะ แต่ที่นี่แบบว่าโฮน แต่สมัยใหม่นี่แบบว่าเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เป็นบ่อนท่องเที่ยวเนาะ นี่พี่น้อง ก็เป็นเกาะกลางเนาะ เกาะกลางเสาชิงช้าเป็นบ่อนท่องเที่ยวเนาะ ย่างทางนั้นบ่าวนาย่างมาแต่ทางนั้นน่ะ บ่าวนาย่างมาไปทางวัดพระแก้วได้นะ ทางนั้นนะเนาะ ไปวัดพระแก้วได้ หรือว่าไปแถววัดพระแก้ว บ่าวนาย่างมาทางนี้เมื่อกี้นี่ ย่างมาเรื่อยๆ ก็เป็นทางมาแต่แถววัดโลหะปราสาทเนาะ และแถวนั้นก็เพิ่นสิสร้างแบบว่าสถานที่พระหลายๆ เนาะ ทางนั้นเนาะ เนาะ นี่แหละความสวยงามของกรุงเทพมหานคร นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้เด้อพี่น้อง ไผมาก็ต้องผ่านจุดนี้เนาะ เที่ยวเสาชิงช้าเนาะ สุดยอดความสวยงาม ต้นไม้งามอีหลีเนาะ เพิ่นกำลังเพาะเนาะ แต่มันอาจสิโดนแดดโดนหยังเนาะ มันแบบ มันมีตายไปนำเนาะ เพิ่นกำลังสิอาจสิแบบว่ามาดูแลใหม่เนาะ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเฮ็ดความสะอาดนะเนาะ เห็นแล้วพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดความสะอาดตลอดเนาะเนาะ เลยแถวนี้ก็บ่ค่อยมีขยะ แบบถนนบ้านเมืองเพิ่นนี่สวยงามอีหลีหลอเนาะ นี่เห็นบ่ นักท่องเที่ยวว่าแต่ผ่านเสาชิงช้าปุ๊บ ก็สิถ่ายรูปเลยเนาะ เพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คก็ว่าได้เนาะ จุดแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเนาะ เห็นไหม แต่ทางนั้นน่ะเป็นวัดสุทัศน์นะเนาะ วัดสุทัศน์ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งเนาะ ยิ่งค่ำคืน ยามค่ำคืนนี่แถวนี้แฮ่งสวยงามเนาะ คือเสาชิงช้านี่สิเป็น ไผสิมาได้หลายทางเนาะ คือบ่าวนาเว้าแหละ ตอนนั้นเมื่อกี้นี่บ่าวนานี่ย่างมาแต่ทางนั้น ย่างมาแต่ทางนั้นตรงมา แล้วก็ทางนี้เป็น บ่าวนาย่างไปทางนั้นก็สิเป็นวัดพระแก้วเนาะ วัดพระแก้ว มันไปได้หลายทางอะนะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศความสวยงามเนาะ นี่พี่น้อง สามล้อ เหมาสามล้อ เหมาสามล้อเที่ยวกรุงเทพฯ คือประเทศไทยนี่มีหลายๆ สถานที่เนาะ ที่ว่ามีให้เฮาท่องเที่ยว ถ้าเฮาย่างเป็น เฮาไปเป็นนี่ แถวบริเวณนี่มันไปเถิงกันเบิดเนาะ มันไปเถิงกันเบิด บ่ว่าสิเป็นวัดพระแก้ว เสาชิงช้า โลหะปราสาท แล้วก็อีกหลายสถานที่ต่างๆ เนาะ มีวัดสุทัศน์นำนี่ นี่วัดสุทัศน์ที่อยู่ด้านนี้ วัดสุทัศน์เนาะ เพิ่นกำลังมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมากำลังเก็บความสะอาดเนาะ เพราะว่านี่พี่น้อง มันแบบ มันตายนะพี่น้อง นี่มันตายบ่ บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นกำลังมาปรับปรุงใหม่เนาะ แต่ว่างามเด้พี่น้อง คันฝนอาจสิตกหนักเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่เป็นดังเป็นเกาะกลางนะพี่น้อง เป็นเกาะกลางเนาะ คือบ่าวนาเว้าให้ฟังเลยพี่น้องว่าเสาชิงช้านี่ก็เป็นแบบ โอ้โห แบบหลายร้อยปีแล้วเนาะ อยู่มาจั่งซี้เนาะ แล้วก็แต่กี้แต่ก่อนเนาะ เพิ่นสิแบบว่า ในคลิปอะนะ คลิปเก่าๆ ไปหาเบิ่งได้เนาะ ใน Google ก็ได้ ใน YouTube ก็ได้ สิมีเบิดแหละ โหนเนาะ มีคนโหน โหนไปโหนมาแบบโหนแล้วก็เอาเงินนะพี่น้อง เห็นบ่ แบบเพิ่นสิห้อยเงินไว้แล้วก็คนก็ขึ้นไปโหนไปโหนมาเพื่อแข่งกันเอาเงินนะเนาะ แต่บ่าวนาแบบว่าไปอ่านเพิ่นว่าเป็นประมาณว่า เป็นแบบว่า เคยจะได้ เฉลิมฉลองเกี่ยวกับการขายกับพราหมณ์อะนะ ขายกับพราหมณ์ ขายกับศาสนาพราหมณ์นะพี่น้อง นี่ก็เป็น เรียกว่าที่บ่าวนาได้ฮู้มาเนาะ ได้ศึกษามาเล็กๆ น้อยๆ นะแม่นเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาสิย่างไปนิดนึง เดี๋ยวบ่าวนาสิย่างไปทางนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางกรุงเทพฯ เนาะ เพิ่นมา ดอกไม้ โอ้ ทางนั้นน่ะเป็นได้เนาะ ทางนี้สวยงามเลยแหละ ว้าว สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามมากเลยเนาะ นี่เห็นบ่ สวยงามมาก และนี่เป็นเสาชิงช้า โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลย เดี๋ยวบ่าวนาสิลองไปจับเบิ่งว่าเป็นเหล็กหรือเป็นอิหยังเนาะ เดี๋ยวไปลองเนาะ ลองขออนุญาตบาดคำหลายๆ หน่อยเนาะ ในครั้งหนึ่งเนาะ ขออนุญาตบาดคำ ขอจับเบิ่งเนาะ เป็นหยังสักอย่างเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เป็นเหล็กบ่ เป็นเหล็กละมั้งเนาะ มีตัวน็อตนี่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าดั้งเดิมเป็นแบบซี้เลย หรือว่าเพิ่นเพิ่งมาบำรุงรักษาหรือว่าจั่งใดเนาะเนาะ แต่ว่าสีนี่ทาใหม่แน่นอน หมายถึงว่าข้างในนะเนาะ จะเป็นจั่งใดเนาะ อย่าไปทำก็ นี่พี่น้อง เสาชิงช้า ยอดเลยนี่ นี่รถไปนี่ นี่บ่น่าอยากนั่งรถไปนี่แล้วนี่ นี่ รถ นี่นักท่องเที่ยวจะมีรถไปนี่ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ ปึ๊บ เพิ่นสิพาเที่ยวทุกที่เลย รถคันแบบนี้ฮะ
สอง สาม คันแล้ว
สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดไหมครับ นั่นไปวัดพระแก้วได้เห็นป่ะ สามารถเขาวัดได้ ว้าวสวยงามเนาะ
ไป
เห็นว่าพี่น้องนี่ความสวยงาม ไป ลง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  สวยงามมากอันนี้บัวดอกอีหยังเนาะ บัวดอกอีหยังเนาะ ไป
ไปห้าง
เข้าไปในวัดไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไหมลูก แล้วก็ไปออกทางนู้นเลย นะ
ไป ห้าง เดี๋ยวเราจะไปห้างกันนะ
ระวังรถ มาพี่น้องวันนี้มาหน้ากาสีขออนุญาตบาดคำ คือวันหน้าจะมีธุระไปต่อนะพี่น้องบัดลูกวันหน้ากับบริยากบ่เขาบ่ได้ นะ ก็เลยสิขออนุญาต มาเร็วๆ ตามถนน เร็วๆเร็วๆ ไปเลยสิขามไปเลยเข้าไปเลยบ่ เข้าไปเลยไหมเข้าไปแป๊บนึงไงลูก โอ้โห แค่ข้าเข้าไปเองเนี่ย ลูกบ่น่าบ่อยากเข้าเลยพอลูกบ่น่าว่าอยากไปห่างต่อ เดินเดิน
ก็ไปห้างกัน
นี่ก็เป็นวัดสุทัศน์นะสามารถมาที่เดียวเที่ยวได้หลายเอ้ย มาจุดเดียวเที่ยวได้หลายที่นะเนาะ นี่เนาะเห็นปะ เสาชิงช้า ถ้ามากรุงเทพนี่ก็โอ้ยรถคันนี้ ถ้ามากรุงเทพนี่ก็สิ มีหลายจุดได้พี่น้องที่แบบว่าบ่อนท่องเที่ยวในกรุงเทพอะนะ คือนี่เป็นวัดพระแก้วเอ้ยมีวัดพระแก้ว มีวัดพระแก้วแล้วก็มีเสาชิงช้า วัดสุทัศน์ ภูเขาทอง หมายถึงว่าชายแบบวัดๆนี่นะแล้วก็หลายวัดนะวัดโพวัด อรุณวัดโอหลายวัดเลยแหละนั่นเนาะ นี่คือบ่น่าอยากว่าพังหลายวัดเลยแหละ คือแถวนี้สามารถไปได้เบิด ใครคนมักย่างนี่ย่างไปได้เบิดทุกบ่อนนะเพิ่นนะ ไป เฮาก็สิย่างกลับไปได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้จะไปขึ้นรถ เนาะเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT เนาะ พากันย่างหวนไปเลยแถวนี้ สมใจอยากย่าง ไป เที่ยวกรุงเทพนี่ความสวยงามบ่มีที่สิ้นสุดเนาะ เฮาแบบว่ามีทุกบ่อนทุกที่สวยงามเบิดเนาะ ตอนนี้เฮาสิย่างไป เราจะเดินไปรถไฟฟ้ากัน ไป ตอนนี้เฮาอยู่ที่สวน สวนหยังเนาะพี่น้องเนาะ สวนพระบรมราชินีนาถบ่สวนราชินีนาถบ่ เนาะเป็นสวนสาธารณะย่อมๆเนาะ มีของ แต่ก็นี่เขาว่าเป็นคุกเก่า นี่พี่น้อง นี่เป็นป้อมปราการสมัยก่อน โอ้ สมัยเป็นป้อมปราการสมัยก่อนเห็นบ่ อาจจะเป็นของผู้คุมนะพี่น้องเห็นบ่ เนาะ เป็นคุกเก่า ความสวยงามแท้นี่ คือมาแท้นี่สามารถอุ้ยกระรอกกระรอกกระรอก กะก้ากะก้า
กาก้าสวยมากเลยค่ะ กระรอกมานี่มาหาพี่นี่
มันไม่มีอาหารให้มันกินนะ
มานี่
อย่าก็มันกระโดดใส่หนูนะ
มานี่มากันนะ
อย่าไปมันยังงับเอาไม่เอาลูก สองตัวนู้นตัวนึงก็ดู
เฮ้ย
<laughs> นู่นนู่นตัวนู้น
อันนั้นเหมือนหมวกแม็กเขาเนาะ เหมือนหมวกแม็กเขาเลย
อย่าไปเดี๋ยวมันยังงับนิ้วลูก
ไม่เอา
ไปพอพอพออู้หลายตัวจังเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
มันจะกระโดดกาก้ามันจะกระโดดใส่ไปไป มันจะกระโดดใส่น่ะ กระรอกน่าเข้าทางนี้ นี่เลยเขาทั้งนั้น สวน พรหม นีนาถสนีนาถบ่ สวนลมสนีนาถบ่
เยอะนะ
ร่มเย็นมากเลย โอ้ร่มเย็นมีเสียงอีกา อีการ้อง ร่มเย็นมากเลยนะ สุดยอดเลย
อุ้ยผีเสื้อ
โอ้ ลูกบ่าวนา นี่คือวันอาทิตย์นะเนาะ บ่าวนาก็พาลูกมาย่างเล่นแถวชิวๆ นะ มีความสุข คือแต่ก่อนนี่บ่อนนี้สิเป็นคุกเก่านะเนาะ และเพิ่นก็สิมีป้อมปราการไปสิหลายๆ ป้อมเลย เห็นบ่ นี่ก็แม่นป้อมหนึ่ง ทางนั้นก็ป้อมหนึ่ง แต่ก็เป็นป้อมล้อมเลยนะเนาะ เวลาคุกเก่าเฮาก็บ่เกิดบ่ทันดอกว่าคุกเก่าอะมันจักปีจักปีที่แล้วเนาะ แต่เพียงแต่ว่าฮู้แต่ว่าแต่กี้แถวนี้เป็นคุกเก่านะ ตามประวัติต่างๆ อะนะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดเป็นสวนสาธารณะผ่อนคลายนะเนาะ เย็นสบาย กระรอกหลายๆ ทุกคน <laughs> ลูกบ่าวนาไปแล่นนำกระรอกนะ ร่มรื่นดี อยู่แล้วก็รู้สึกร่มเย็นสบายใจ คือบ่าวนาสังเกตว่าสวนสาธารณะทุกที่นี่สิคล้ายๆ กับวัดนะ ร่มเย็นตลอดนะเนาะ คือบ่าวนาเว้าแหละพี่น้อง บ่าวนาสังเกตว่าสวนสาธารณะทุกที่เนาะ ในประเทศไทยนี่ เวลาเข้าไปแหละ คนหลายก็จริงแต่รู้สึกร่มรื่นเนาะเนาะ นี่ก็เช่นเดียวกันเนาะ คืออันนั้นเนาะ ที่เห็นน่ะเป็น เอิ้นว่าเป็นป้อมปราการเนาะ คล้ายๆ กับแต่ก่อนผู้คุมขึ้นไปคุมอยู่หั่นนะพี่น้อง แถวนี้น่าสิเป็นเรือนจำ บ่เรือนจำก็เป็นคุกละ คุกเก่า ก็สิเป็นเรือนจำเก่าอะไรแบบเนาะ แถวนี้ก็ละสามยอดเนาะ แถวนี้ก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT นำเนาะ ผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้เนาะ เพราะว่าอันนี้คือบ่าวนาย่างมาตั้งแต่พู้น เสาชิงช้าเนาะ บ่าวนาก็เลยมาแวะนั่งเล่นก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ ไป มาย่างต่อกันไปเลยเนาะ บ่าวนาย่างเบิดมื้อเลย รู้สึก <laughs> สุดยอดเลยเนาะ ไป บ่าวนาขอเบิ่งหน่อยสิมีปลาบ่ อู้ มีปลานำพี่น้อง มีปลานำ พี่น้องเห็นบ่ มีคนมีอีกาขึ้น ตอนนี้มีอีกาขึ้นอยู่ มีคนนะ มีอีกาขึ้นอยู่เนาะ สุดยอดนะ เห็นบ่พี่น้อง บ่าวนาจะบอกให้ฟัง ตรงนั้นก็สิเป็นป้อมปราการนะ คล้ายๆ กับเป็นคุกเก่าเลย คือ <laughs> เป็นป้อมปราการ เห็นบ่ ร่มรื่นดิ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็บ่าวนาก็สิจบไปด้วยบรรยากาศอยู่ที่สวนพระบรมราชินีนาถเนาะ ความสวยงามในนี้เนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย